อันนี้มันเป็นไอศครีม มาหาหมอฟันแล้วก็ซื้อไอศครีมนะคะ
อือฮึ
อืมก็ทำเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย ถ้ามีรสอะไรบ้าง มีแบบเวแกนด้วยนะ
อือฮึ
เอาช็อกโกแลตให้ป้าด้วยดิ
Nu si alt det fra
มันชื่อโมจิ
Ja.
อันนี้ไงมันชื่อโมจิไอศครีมโมจิ โมชิได ชิเมชิได
Nå, den time. Femtiti minutter før du spiser dem.
Ja, vi kjører hjem så vi kan spise.
อืม
อ่ะเดี๋ยวดูราคานะ ชื่อเว็บเอ็น
Ja.
โห อันละประมาณยี่สิบอะยี่สิบครูเนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบบาทอะต่อหนึ่งอันอะ แพงอะสุดา
Ja, nå har du fått deg mochi nå.
Ja.
Ja.
อันหนึ่งประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท
Vet du hva? Jeg skal ta, jeg skal ta bilde for å bare, <laughs> for å bare irritere vennene mine.
ต่อหนึ่ง ก้อนเนี่ยหนึ่งก้อน เล็กๆเนี่ย ไหนดูดิ เอาเลือกรสอะไรไปมั่ง ดูน้องสุดาซื้อรสอะไรไปมั่งเต็มถุงเลย หลายก้อน เอาช็อกโกแลตให้ป้าป่ะ
อืม
ไม่เอารสส้มเหรอ
เอาแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราสองคนแม่ลูกจะมารีวิว รีวิวอะไรคะ
ขนมโมจิ
อ่า อันนี้จะเป็นไอศครีมโมจิค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูว่าเป็นไง อ่ะหนูชิมดิ ลองชิม เอามาใกล้ๆแล้ว กินคนละครึ่ง เป็นไง
อ้าว อืม
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นรสส้มนะคะ ข้างในก็จะเป็น เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเอาผ้าม่านลงนิดนึงแสงมันจ้านะคะ มองไม่เห็น
แม่ทำไมไม่ได้สตรอเบอรี่นะ
อ่ะ อันนี้ นะคะ จะเป็นสีแบบอย่างนี้คล้ายๆ
ลูอัปเปซิน
อ๋อ อันนี้ข้างนอกจะเป็นกลิ่นส้ม ลองชิมดู
แม่มันข้างในที่เป็นกลิ่นส้มอะ ไม่ใช่ข้างนอก
อืม กลิ่นมันมาข้างในแล้วก็
มันเป็นบลูอัปเปซินอะ
ตัว อือฮึ ส่วนตัวตัวแป้งโมจิเนี่ย มันอร่อยอ่ะ มันจะแบบยืดๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไอศกรีมข้างในนี่คืออร่อยมากเลยอ่ะ อืม
เนี่ย blue aubergine แบบแดงๆข้างในอ่ะ
อืม ข้างในอ่ะเขาจะเป็น ส้มแบบนี้นะคะ นี่คือส้มข้างในที่เขาเอามาทำนะคะ อืม อร่อยมาก อันละเท่าไหร่นะ ยี่สิบกรูน
อือฮึ
ประมาณ เกือบแปดสิบบาทนะคะ ตอนหนึ่งก้อนเนี่ย อุ้ย ประมาณแปดสิบบาท ทีเนี้ยระหว่างเราซื้อมาสิบก้อน ระหว่างทางที่เราขับรถกลับบ้านอะ อุ้ย เราก็กินกันมาตลอด่ทางเลย
แม
แล้วมันก็เลยเหลือแค่ แค่หกก้อนนะคะ แล้วก็รสช็อกโกแลตข้างใน มีช็อกโกแลต อันนี้เป็น นมเนอะ อันนี้จะเป็นไส้วานิลา
วานิลา อืม
แล้วอันนี้ ไม่แน่ใจ
สตรอเบอรี่หรือว่าหรือว่าซากุระ
อ่ะฮะ สตรอเบอรี่หรือซากุระนะคะ
อืม
ก็
<laughs> จำไม่ได้
อือฮึ คือเราซื้อมาหลายอันน่ะ แต่ เอ่อ รสชาติของของมันเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป แต่ที่แน่ๆคือมันอร่อยอะเธอ พวกเธอต้องลองชิมกันดูนะ เนี่ย ลองไปหาซื้อดูนะคะ มันจะเป็น อันนี้นะ ยี่ห้อของมันนี่ อ่ะ เขาเรียกว่า โมจิไอศครีม
Bubbles
Bubbles นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาวิดีโอลงให้ดูที่ที่เราไปซื้อมา คิดว่าที่เมืองไทยน่าจะมีขายแหละ
Bubble
ลองไปหาซื้อ
ค่ะเห็นแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะมาก๊อปปี้กันว่าทำยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเราจะก๊อปปี้มันได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัวแป้งมันก็คือแป้งแบบโมจิแหละ มาดูกันจะรอดหรือไม่รอด ถ้ารอดเดี๋ยวจะเอามาให้ดู ถ้าไม่รอดก็ก็หายกันไปนะคะ ถือว่าไม่รอด ไม่ใช่สายเรานะคะ เราถนัดสายขนมปังเนาะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวขนมเอ่อทางนอร์เวย์ให้ให้ให้ดูอีกอีกทีหนึ่งว่า เด็กๆที่เนี่ยเขามีอะไรเอามาขายหลอกเด็กบ้างให้เด็กซื้อ ซึ่งก้อนหนึ่งก็คือแพงมาก ประมาณเจ็ดสิบ เกือบแปดสิบบาท คือแพงจริงอะซื้อมาสิบก้อนก็เกือบแปดร้อยอะ กระเป๋าแบน <laughs> เฉพาะโมจิเฉพาะขนม ไปละค่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวขนมให้ชมใหม่นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บาย